คงมีคนสงสัยนะครับว่า Ulthera HIFU และ Thermage มีความแตกต่างอย่างไร วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับ หมอ Rassapoom นะครับแพทย์เฉพาะทางผิวหนังจะมาอธิบายในเครื่องแต่ละเครื่องนะครับเทคโนโลยีแต่ละอย่างซึ่งแตกต่างกันอย่างไร อันดับแรก Ulthera ก่อน Ulthera เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า High Intensity Focus Ultrasound หรือเรียกย่อๆว่า HIFU นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่า HIFU เป็นชื่อของเทคโนโลยี แต่ยี่ห้อคือยี่ห้อ Ulthera ซึ่งเป็น Original เครื่องแรก ซึ่งผลิตมาทำให้ยกพยุงหน้าได้ดีด้วยเทคนิคอันนี้คำว่า HIFU เฉยๆ จะหมายถึงเครื่องอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆที่ทำเลียนแบบเทคโนโลยีเดียวกัน แต่ประสิทธิภาพจะมากจะน้อยใกล้เคียงแค่ไหน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของบริษัทที่ผลิตออกมา แต่ว่ายี่ห้อของ HIFU ที่เรียกว่าดีที่สุดในปัจจุบัน มีผลงานรับรองที่สุดในปัจจุบันนะครับ รวมทั้งมีอัตราการศึกษาแล้วก็การยอมรับที่ดีที่สุดก็คือเครื่องที่เรียกว่า Ultraformer ทรี นะครับ ส่วน Thermage เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเรียกว่าใช้ Monopolar Radio Frequency หรือการใช้คลื่นความถี่วิทยุในการยกพยุงผิวหน้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องแรกของโลกในการใช้ อาร์ เอฟ ในการยกพยุงหน้าและได้ผลดีนะครับ ตัว Thermage เนี่ยถามว่าเปรียบเทียบกับตัว Ulthera มีความแตกต่างอย่างไรนะครับ เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีผ้าผืนหนึ่งเราต้องการทำให้ผ้าตึง เราต้องใช้เสาสี่เสาไปค้ำจุนขึงให้มันตึง เสาสี่เสานั้นเปรียบเทียบเหมือนกับการทำ Ulthera แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ตัวคุณภาพของผ้าไปตึงด้วยตัวของมันเอง อันนี้เปรียบเทียบเหมือน Thermage ก็คือ Thermage เนี่ยจะไปยกกระชับที่ชั้นไขมันนะครับ และก็ตัวผิวหนังข้างบนให้เกิดการสร้างของคอลลาเจนก็จะยกกระชับในอีกระดับหนึ่ง ถ้ายิ่งทำได้ควบคู่กับ Ulthera ผลจะยิ่งเสริมกันและดีมากยิ่งขึ้นครับ